อย่างนี้
ขออนุญาตค่ะพระอาจารย์ทางนี้ค่ะพระอาจารย์
ตรงไหนเนาะ อาเจน
ตื่นเต้นนิดนึง
อ่า
หนูเนี่ยเคยฟัง พุทธวจนะใน YouTube อะค่ะพระอาจารย์
อืม
มาประมาณ สองเดือนกว่า
อืมเขาไม่ใกล้ๆหน่อยนะ
ๆค่ะก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้เลยค่ะว่า ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้เลยค่ะว่าพุทธวจนะคืออะไร
อืม
ก็ ทำทุกอย่างที่เป็นมิจฉาค่ะ
อืม
ยกเว้น ไสยศาสตร์
อ่า
เพราะว่าเรา เราเดินทางผิด
อืม
ค่ะ แต่ว่า ศรัทธาในคาถาคตมาก ศรัทธามากจริงๆ
แต่ไม่รู้ว่าศรัทธาที่ถูกต้องเป็นยังไงเนาะ
จ้ะ จ้ะแต่ไม่รู้ว่าพระองค์บัญญัติอะไรไว้บ้าง
อืม ใช่
ทีนี้ ความทุกข์อะค่ะ
อืม
ตอนนี้ที่ว่าร้องไห้นี่ไม่ใช่ว่าทุกข์คือมันมันเกิดปิติ
อืม
ค่ะดีใจมาก
อืม
ปลื้ม ค่ะ คือพอความทุกข์มันประดังประเดเข้ามาในชีวิตเรา เนี่ยค่ะที่ว่าถ้าถ้าคนไหนไม่เคยได้ฟังธรรมของพระองค์อ่ะจะไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไร จะคิดว่านี่ทุกข์เป็นของเรา
อืม
ค่ะก็เลยไปฆ่าตัวตาย
ใช่ ใช่
ไปทำผิดศีลธรรม
อืม
แต่ หนู ฟังในคลิปคลิปหนึ่งใน YouTube ก่อนหน้าที่จะมารู้จักพุทธวจนะ มีคำคำหนึ่งบอกว่าโลกนี้ไม่ไม่ว่างจากคนดี จะว่างนานก็แต่พระพุทธเจ้าอันเป็นพระบรมครูเท่านั้น ค่ะ หนูก็เลย ตั้งจิตอธิษฐานเพราะว่าเราสวดมนต์ไหว้พระทุกคืนแต่จิตเราไม่สงบ
อืม
ฟุ้งฟุ้งเพราะว่าเรามีผัสสะ มีผัสสะมีเวทนาตลอดเพราะว่าหนูทำงานโรงงานมันกระทบตลอด
อืม อืม
ถึงถึงเราจะนิ่ง นิ่งแค่ไหน ก็ไม่สำเร็จเพราะว่าเราไม่มีธรรมะของพุทธองค์
อืม
ค่ะ ก็เลย อธิษฐานจิต ว่าขอให้ลูกเนี้ย นึกนึกถึงพระพุทธองค์เลยนะคะ ขอให้ลูกเนี้ยเจอสัตบุรุษ เจอกัลยาณมิตรที่ดี นำลูกออกจากวัฏสงสารนี้ลูกไม่อยากเกิดอีกแล้ว
อืม
ค่ะ
อืม
การเกิดมันเป็นทุกข์ แล้วพอมาไม่นาน ลูกก็ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงรู้จักพุทธวจนะได้ยังไง มัน มันน่าจะมีเหตุปัจจัยนะคะพระอาจารย์ ค่ะก็เลย พอดี หนูฟัง YouTube บ่อยๆเกี่ยวกับธรรมะค่ะก็เลยเออพุทธวจนะนี่เป็นยังไงนะแต่รู้ว่ายังไงก็ต้องดีแน่ ก็เลยกดเข้ามาฟังค่ะหนูฟังได้สองเดือน
อืม
หนูจะสนใจ อิทัปปยตาและปฏิจจสมุปบาทมาก
อืม
และใครควรใครควรตั้งสายเกิดและสายดับ
อ่า
ค่ะแล้วก็เอาโยงไปใช้ในชีวิตประจำวันในการทำงาน
อืม
เพราะว่า เพื่อนร่วมงาน เขาเป็นมิจฉาทิฏฐิ
อืม
ค่ะ ก็เลยตอนนี้สบายใจมากคิดว่าเขาก็ไม่มีเราก็ไม่มี
อืม อ่า
เป็นแค่นามรูป
ใช่
ชั่วคราวเดี๋ยวก็ทำลายร่างกายก็ทำลายตายกันไปหมดแล้วไม่มีอะไร
อืม
ค่ะแล้วก็ จิตก็นิ่งมาก นิ่งอยู่กับลมหายใจตลอดละมันละนันทิตลอดค่ะพระอาจารย์
อืม อืม
คือว่า เช้าเนี่ย จะจะทำอานาปานสติ แล้วเที่ยงพักเที่ยงเนี่ยอยู่คนเดียวไม่คบกับใครไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อนเลยแล้วก็ไม่คบกับใครเหมือนว่าเขาเหมือนว่าเราชอบปีกวิเวกคนเดียว
อืม อืม
คือว่า เหมือนที่พระอาจารย์บอกว่า เศษดินปลายเล็บกับทั้งในมหาปัตตภีเนี่ย ค่ะเป็นอย่างนั้นจริงๆเยอะมากปุถุชนเยอะจริงๆค่ะ
นะ ใช่
คือแบบพอเราได้ฟังธรรมะแล้วเราก็รู้ว่าเออเราก็พิจารณาค่ะพระอาจารย์เอาธรรมของพระพุทธองค์ไปพิจารณา ไปใช้กับชีวิตเรา
อืม
เราก็ละ นันทิตลอด เออทุกข์ไม่ใช่ของเราผัสสะไม่ใช่ของเราฉันไม่เอา มันไม่ใช่ของเรา หนูจะแบบอย่างนี้ตลอดแล้วก็ดึงสติกลับมาที่ลมตลอด อธิษฐานจิตการงานตลอด ค่ะ อยู่อย่างนี้ตลอดแล้วพอกลับเลิกโอมาสองทุ่มหนูก็จะมา เอาซาวเบาอัดหูและฟังธรรมเทศนาของคาถาคตแล้ว ที่พระอาจารย์บรรยาย
อืม อืม
ค่ะฟังตลอดแล้วก็สัจชายะปฏิจจะ
อืม
ค่ะตลอดแต่ว่าจะไม่ค่อยคล่องกับบาลีจะสวดเป็นภาษาไทยค่ะพระอาจารย์
อืม
ค่ะ
ได้เหมือนกันไม่เป็นไร
ค่ะแล้วก็หนูจะชอบใคร่ครวญตรงที่ว่า ธรรมอันเป็นเหตุ ธรรมนั้นย่อมเกิดมาแต่เหตุนะคะพระอาจารย์
อืมอืม
เพราะมีผัสสะจึงมีเวทนาค่ะพระอาจารย์มันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ
อืม อืม
ถ้าจิตไม่สงบจะไม่สามารถรับรู้ ธาตุธาตุธาตุขันธ์ได้เลย
อืม
ค่ะพระอาจารย์ และหนูก็อยากขอบคุณพระอาจารย์และพันเตทุกรูปที่วัดนาป่าพงนี้ที่มาช่วยเผยแผ่พระธรรมเทศนาของพระพุทธองค์มาเปิดธรรมที่ถูกปิด ถ้าหนูไม่ไม่รู้ธรรมตรงนี้ก่อนสิ้นลมก่อนทำมรณกาเล ยังไงจิตสุดท้ายก็ต้องอบายภูมิชั้นต่ำแน่นอนค่ะพระอาจารย์เพราะว่าเราเมาหมกอยู่ในเวทนาตลอด
อืม อืม
ตอนนี้เหมือน เหมือนลูกได้เกิดใหม่อะค่ะพระอาจารย์
อืม
มันแล้วก็ เวลาฟังพระพุทธวจนะเสร็จเนี่ยก็โทรไปหาโยมแม่ โทรไปหาแม่ที่บ้านเล่าตลอด
อืม
เล่าเกี่ยวกับพุทธวจนะให้แม่ฟังแม่กับพ่อเป็นคนมีศรัทธาอยู่แล้ว
อ่า
แต่เขาเขาเขาอยากมาฟังธรรมพระอาจารย์ตลอดเขาบอกทำยังไงแม่จะได้ไปทำไมแม่ไม่อยากเกิดเหมือนกันมันทุกข์เขาบอก แล้วหนูก็เลยบอกว่าถ้าช่วงปีใหม่นะแม่เดี๋ยว ถ้าพระอาจารย์ท่านอยู่ที่วัดเดี๋ยวหนูจะไปรับแม่มานะ
อืม
มา มาฟังธรรมพระอาจารย์ตลอดเลยทั้งอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์คือ
อืม
แม่เป็นคนที่ศรัทธาศรัทธาพระพุทธองค์มากพ่อก็เหมือนกัน แต่เราเกิดในผืนนาเลวค่ะพระอาจารย์ผืนนาผืนนาปานกลางก็ว่าได้แบบเกิดเป็นลูกคนจน
อืม
เกิดไม่รวย ไม่รวยฐานะอัตคัดขัดสนค่ะพระอาจารย์แต่ว่าโชคดีที่
อืม
ได้เกิดทันพระพุทธศาสนา
อืม
ได้ฟังธรรมของตถาคต
นี่แหละได้ลาภแล้วนะ
ค่ะหนูก็เลยคิดว่า
นะ
ถ้ามีคนเอาเงินสามร้อยล้านมาวางตรงหน้าหนู กับนิพพาน หนูจะเอานิพพาน
อ่า
หนูจะไม่เอาเงินสามร้อยล้าน
ใช่ อ่า ดี
ค่ะสาธุค่ะพระอาจารย์
นะ นี่เป็นลาภที่ยิ่งใหญ่กว่า เพราะว่า อย่างตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาเห็นไหม ยกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดินก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนเลยใช่ไหม เพราะว่า เวลาพ่อแม่ตายไปก็ยังไม่พ้นจากอบายทุกขติวินิบาต เงินทองช่วยไม่ได้ ช่วยให้แค่ให้ความสะดวกในชีวิตนี้นะ มันเป็นระยะที่สั้นมาก กับสังสารวัฏทั้งหมด อย่างเงี้ยเราได้ลาภเนี่ย มันข้ามสังสารวัฏเลย นะใช้ไว้ได้ตลอดและอย่างน้อยวันนี้เราก็ไม่มีทุกข์ใช่ไหม เราเคยมีทุกข์เราก็หมดทุกข์แล้ว ไม่กังวลไม่มีผูกพันอะไรนะอืม อืม อืมนะหลุดไปเลยเนาะอ่าหลุดจากทุกข์ ใช่ ใช่ดีแล้วล่ะนะอืม อ่าใช่ อ่า นะดีดีดี อ่า อ่า อ่าใช่ ใช่นะ <laughs> ดีแล้วล่ะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้เนี่ยแหละเอาชนะ สงครามที่รบชนะได้ยาก นะ อ่าใช้ธรรมะรบนะดีสาธุ